สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 68 นะครับ คลิปนี้ก็บ่ายๆ ครับเนาะ บ่ายๆ ของวันอังคารนะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับ ให้แนวทางดีๆ มาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ ก็เป็นแนวทางนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม ปี 68 นะครับเนาะ ก็กันช่วงบ่ายๆ เนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 ครับเนาะ โดยประมาณนะครับ ก็คอฮานอยลงไปแล้วเนาะ ช่วงก่อนเที่ยงครับเนาะ ช่วงถึงเที่ยงครับเนาะ คอฮานอย ใครเป็นคอฮานอยก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ส่วนช่วงเช้าๆ ก็ลงแนวทางของเซียนใจดีของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะ ถ้ายังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะ ด้านซ้ายมือด้านล่างครับเนาะ ที่เป็นรูปบ่าวสารคามอยู่เล็กๆ นะครับเนาะ กดเข้าไปค้นดูได้เลยเนาะ ช่วงเช้า 9 โมง 10 โมงลงของเซียนใจดีครับเนาะ รัฐบาลไทย พอเที่ยงมาก็เป็นของฮานอยนะครับ คอฮานอย ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ช่วงบ่ายๆ มาก็เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ รัฐบาลไทยนะครับเนาะ สำหรับคอศึกใหญ่นะครับเนาะ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับ ให้แนวทางดีๆ มาแบ่งปัน FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันที่ 1 ธันวาคม ปี 68 ในสัญจรนะครับเนาะ ฝ่าสัญจรไปด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ มาอัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวให้อาหารนกนางนวลนะครับเนาะ ที่สถานตากอากาศบางปูครับเนาะ บรรยากาศดีๆ เนาะ ช่วง <coughs> 4 โมงเย็นนะครับเนาะ โดยประมาณ แดดร่มลมตกครับเนาะ พาน้องนนท์มาให้อาหารนกนางนวล สูดอากาศบริสุทธิ์ครับเนาะ ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ขับรถมาประมาณ 40 โลครับเนาะ จากบ้านมาครับ แป๊บเดียวครับเนาะ ก็ชั่วโมงนิดๆ ครับเนาะ ชั่วโมงหน่อยๆ นกนางนวลเยอะมากครับเนาะ ที่สมุทรปราการที่เป็นช่วงเข้ามาช่วงนี้เลยเนาะ ช่วงนี้ หน้านี้เลยครับเนาะ เขาเข้ามานะครับเนาะ ช่วงนี้ไปหาต้นปีเนาะ ปลายปีถึงต้นปี นกนางนวลจะเยอะมากครับเนาะ สถานตากอากาศบางปูครับเนาะ ก็จะมาทุกปีเขา ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ จะได้ไม่เบื่อครับเนาะ ดูธรรมชาติดีๆ สวยๆ งามๆ คละเคล้ากันไปนะครับเนาะ เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ ถือว่าไปเที่ยวในตัว บางคนก็ทำงานไม่ค่อยได้ไปไหนครับเนาะ เลิกงานมาก็เข้าบ้านพักผ่อน ไปไหนมาไหนก็ขับรถขับราก็รถติดก็ไม่อยากไปไหนก็ถือว่าชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันครับเนาะ ชมนกชมไม้ไปด้วยกัน บรรยากาศครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะครับ ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ ของคุณลุงใจดีที่ให้มาว่าแนวทางงวดที่แล้ว แกให้มาบนล่างเด่น 3 รอง 8 ครับเนาะ ก็ 3 เข้าตัวเด่นเลยครับเนาะ ไปที่หลัก 10 ล่างครับเนาะ แต่เสียดายเนาะ คุณลุงใจดีจับคู่ให้ไม่เข้าครับเนาะ เสียดายมากเลย แกก็ไม่รูดไม่วิ่ง เราถามแก แกไม่รูดไม่วิ่ง เจาะอย่างเดียวครับเนาะ แกบอกว่าแกจับคู่ให้เด่น 3 รอง 8 จับคู่ 03 83 23 นะครับ 08 18 28 แล้วก็ 17 นะครับ เจ็ดคู่ครับเนาะ แกเน้นที่ 03 83 เลยครับเนาะ เสียดาย แล้วก็ 08 ครับเนาะ เน้นสามคู่นะครับเนาะ รัฐบาลไทยออกสองตัวล่าง 37 ครับเนาะ คุณลุงใจดีให้ไป 83 38 เสียดายเนาะ ขาดไปแต้มหนึ่งครับเนาะ เสียดายมาก ถ้าแกเด่น 3 รอง 7 น่าจะกอดคอกันมาเนาะ น่าจะจับ 37 73 ให้เนาะ เสียดายแทนแกเนาะ เฉียดไปแต้มหนึ่ง บนออก 45 ครับเนาะ งวดที่แล้ว 145 ล่าง 37 เข้าแต่เลขเด่นนะครับเนาะ เลขเด่นแม่นมากครับ เลขเด่น ก็วันนี้แก้ตัวใหม่นะครับเนาะ สำหรับคุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงใจดีถึงจับคู่ไม่เข้า เลขเด่นแกก็ยังทำงานนะครับเนาะ เลขเด่นแกก็ยังทำงานดีนะครับเนาะ นานๆ จะหลุดขาดไปสักทีนะครับเนาะ วันนี้ให้มาแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มาแล้ว สะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก่อนเราแคปเช่นเคยนะครับเนาะ ลงแคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ส่วนคนที่สะดวกจด <coughs> ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเนาะ ถ้าไม่หยุดคลิปจะไหลไปเรื่อยเนาะ แต่ถ้าจดเร็วก็ดีไปนะครับเนาะ แนะนำสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ คุณลุงคุณป้าฟังอยู่เนาะ จะลุ้นกับลูกกับหลาน แคปไม่เป็น จดอย่างเดียวก็ตามนี้นะครับ กดหยุดคลิปจดเลยนะครับ วันนี้บนล่างคุณลุงใจดีให้มาเด่น 2 รอง 4 นะครับเนาะ เด่น 2 รอง 4 จับคู่ให้ 25 26 29 28 42 46 แล้วก็ 49 นะครับ ทวนกันนะครับ คุณลุงใจดี บนล่างเด่น 2 รอง 4 จับคู่นะครับ 25 26 29 28 42 46 แล้วก็ 49 นะครับ เจ็ดคู่ แกเน้นไปที่ 25 29 นะครับเนาะ ถ้าหลัก 2 มา แกเด่นหลัก 2 เนาะ แกจับให้สี่คู่เลย 25 29 เป็นตัวเน้นนะครับ ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ส่วนหลัก 4 ก็เป็น 42 49 นะครับ 42 49 สี่คู่เนาะ เจ็ดคู่เน้นที่ชอบที่สุดสี่คู่นี้ ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ครบถ้วนเนาะ สำหรับทางของคุณลุงใจดีเนาะ งวดที่ 1 ธันวาคม ปี 68 ที่ตรงกับวันจันทร์ครับเนาะ ตรงกับวันจันทร์ ใครที่ไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้ก็จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ มีตัวดีๆ มาประกบได้เลย ใครมีเลขเด่นเลขตั้งหลักมา ไม่ชอบที่แกจับคู่ให้เลย ก็มาประกบได้เลยนะครับเนาะ เลขเด่นแกอย่างงวดที่แล้วแกเข้า 3 ตัวเด่นเลยนะครับ เป็นหลัก 10 หลัก 10 ล่างนะครับเนาะ หลัก 10 ล่าง จัดไปนะครับเนาะ จัดไป พุทธบาททำก็ชอบนะ เพราะมันตรงกับบ่าวสารคามอยู่ น่าจะ 26 นะครับเนาะ จำไม่ผิด ไอ้ 25 พูดผิดนะครับเนาะ 25 28 ประมาณนี้เนาะ น่าจะตรงบ่าวสารคาม ชอบมากครับ ใครแนวทางใครมาตรงกับตัวเองชอบมาก ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ จะมาตรงกันเลย สร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับเนาะ สร้างความมั่นใจมาก งวดที่แล้วก็เหมือนกันครับเนาะ 37 เต็มๆ เมื่องวดที่แล้ว บ่าวสารคามไม่มีเวลาลงคลิปให้เนาะ ช่วงสรุป ไม่มีเวลาสรุปให้นะครับเนาะ บ่าวสารคามไปนั่งคิดตัวไหนชนกันเยอะที่สุด 37 ก็ชนกันเยอะนะครับเนาะ เข้าตามแผนเลย ไม่ค่อยมีเวลาครับเนาะ วันหยุดก็จริงทำนู่นทำนี่ครับเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ได้สรุปคลิปให้นะครับเนาะ ก็ใครยังไม่เห็นก็กดดูย้อนหลังได้นะครับเนาะ ใครขาดคนไหนเข้าไปในกดในช่องนะเนาะ ลูกบ่าวสารคาม ค้นดูได้เลย ขาดตกอาจารย์ไหนเซียนไหนครับเนาะ ค้นดูได้เลยนะครับ มันมีหมดครับเนาะ มีหมดเลย สองสามงวดครับเนาะ จะไม่ผิดหลายงวดครับ ยังไม่ได้สรุปให้นะครับเนาะ มีเวลาก็จะสรุปให้เหมือนเดิมครับเนาะ ถ้ามีเวลา ไม่มีเวลาก็ไม่ได้สรุปนะครับเนาะ เอาเป็นว่าดูแล้วแคปไว้นะครับเนาะ ดูแล้วแคปไว้ ประมาณนี้นะครับเนาะ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่ถูกหวยรวยเงิน ไม่ถูกหวยมาข้ามปีเนาะ ปีนี้ก็จะหมดปีแล้วก็ยังไม่ถูกเลย งวดนี้ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ซื้อจากใครก็แล้วแต่ จากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ หรือว่าเลขตัวเองทำได้ เลขฝัน เลขธูป เลขเทียน เลขนางเงาก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็ถูกหวยรวยเงินเป็นพอนะครับ ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ จะช่วยทุกคนนะครับเนาะ ต่อไปคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ